นะ ให้ลงสีอะไรให้เสร็จก่อนวันเกิดลุง
องค์จริงหรือองค์จำลอง
องค์จำลอง
องค์จริง
สิงหาสิงหา
องค์จริงโอ้นึกว่าองค์จำลอง
ฮะ ป้า มันอีกแป๊บเดียวนะ
7 สิงหาใช่ไหม7 สิงหานี่กรกฎา
จริง
ก็ได้อีกเดือน
อันนี้หมายถึงว่า
เดียวนะป้า
ก็ไม่แน่นะ
องค์จริงใช่ไหม
องค์ปู่เราสร้างตอนนั้นอ่ะ
แค่ประมาณเดือนนี้
เดือนนิดๆอ่ะ
เดือนนี้
แต่อันนี้คือสร้างเสร็จแล้วเพียงแค่นำมาประกอบ
เพราะเราลงเสาครั้งแรก
โอ้
อันนี้เราคือเรามาต่อกันแล้วก็
ป้าบอกว่า
ลงสีแล้วนะเนี่ย
ลงเสาครั้งแรกวันที่
ใช่ไหม
ข่าวดีใน FC
19
มันก็ไม่
ทุกท่านนะ
ธันวาใช่
แน่นะ
องค์ปู่ให้เสร็จก่อน
ไหม
มันก็ไม่แน่นะ
วันเกิดลุง
ว่า
นะคะ
อาจจะเสร็จทัน
วันเกิดลุงเท่าไหร่นะ
ประมาณนี้
ก็ได้ใครจะ
วันที่เท่าไหร่นะ
นะคะ FC
ไปรู้ อะไรหลายๆอย่างเราก็
โอ้
17 สิงหา
ไม่รู้ล่วงหน้าไง
ตื่นเต้นจังเลย
สุดยอดอัศจรรย์มากเลยครับ
นะ
นะ 17 สิงหาใน
ถ้าเป็นไปได้อัศจรรย์
ผู้ใหญ่
FC
มากเลย
สองนี่
อาจจะ
โอ้ขนลุกเลยพี่
สุดยอดมาก
เหลือ
อัศจรรย์มากเลยครับ
อีกกี่วันเนี่ย
โอ้
ฮะ
อีกเดือนหนึ่งเดือนนิด
อีกเดือนนึง
เดือน
เดือนนิด
โอ้พี่รู้ว่าโอ้
นิดๆวันนี้
โอ้อีกเดือนนิด
ขนลุกหัวเลย
ที่อะไร ก็อีกเดือนนิดๆเดือนหนึ่งกับอีก7
คัน หัว
วัน
ไม่อันนี้ไม่ได้คันอันนี้ขนลุกจริง
คนรู้
เออ
นะคะทุกคน
ว่าดีไหมเหมาะสมไหม
ป้าก็มีแนวทางเหมือนจะเป็นไปได้นะเดี๋ยวดูช่างก่อนว่าโอเคไหม
แต่ว่าไอ้17 สิงหาเนี่ยมันเร็วไป
17 สิงหานี่คือเหมือนกับ
ไม่ทันใช่ไหมคะ
เอา
ไม่เสร็จแต่ยังไม่บวงสรวงไง
ปั้นให้เสร็จต่อให้เสร็จใช่ไหม
คือไม่
เป็นการเชื่อมไง
คือลงสีอะไรประมาณนี้ไงแต่ว่าอย่างอื่นคือมันยังไม่เรียบร้อยไงถ้า 10 ธันวาก็คือบวงสรวงก็
เชื่อมลงสีนะ เพราะอันนี้คือแค่ต่อไงเรียบร้อย
แน่นอนได้แน่นอน
อ้าว
รู้
พวกเราควรจะร่วมดีใจกับจิตหงุดหงูนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ นางจะได้ใส่ชุดโกโกวาอย่างแน่นอน ในเมื่อ จำเลยที่สองได้ประกาศไป นานแล้วล่ะ สักเดือนกว่าๆได้ ว่า จิตจะได้ประกอบร่างแล้วก็ทาสีเสร็จ ก่อนวันที่ 17 หรืออย่างน้อยก็คือต้องให้ วันเกิดได้ฉลองแน่นอนวันเกิดของสามีละ วันเกิดของสามีนางหรือจำเลยที่หนึ่งเนี่ย จิตจะได้ทาสีแน่นอน ส่วนการบวงสรวงเนี่ยไว้รอไปเดือนธันวา ใจเย็นๆค่ะ อย่าเพิ่งไปดูหมิ่นดูถูกหรือไปคาดเดาอะไรล่วงหน้า คนพวกนี้เขามีศักยภาพเพียงพอที่จะทำงานทั้งวันทั้งคืน โดยเฉพาะวิศวะแห่งกกอกคนนั้น วิศวะแห่งกกอกอาจจะดอดมาตอนมืดๆไม่มีใครเห็น แล้วก็ ยกจิตหงุดหงูอีก4ชิ้นที่เหลือ ตั้ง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 ประกอบเชื่อมฟุบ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  รุ่งเช้ามาบลิงบลิง ประกอบร่างเสร็จทาสีสวยแวบ <laughs> อย่างนี้ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยนะคะ ต้องออกแล้วต้องออกรายการฝันที่เป็นจริงแล้ว แต่ถ้าพรุ่งนี้จิตหงุดหงูไม่เสร็จตามคำที่ เจ้านางจำเลยที่สองประกาศสิทธิ์เอาไว้เนี่ย แล้วธันวาจะได้บวงสรวงไหม เพราะว่ายังไม่มีอะไรเสร็จเลยนะ ไฟฟ้าก็ยังไม่มานะ ยังต้องรอแล้วรอเล่าเฝ้าแต่รอ ไปพูดก่อนได้ยังไงอ่ะ ว่าอีกเดือนหนึ่งจะเสร็จน่ะ ไม่อายเขาเหรอพูดแล้วไม่มีอะไรสำเร็จเลย ไม่อายเหรอ พูดแล้วลืมไปน่าจะเฉยพูดให้เป็นคลิปให้ได้8นาที ให้ทุกคนได้8นาที แล้วก็ลืมไปเลยว่าพูดอะไรไปบ้าง ก็เก่งเนาะหาคอนเทนต์ไปได้เรื่อยๆเก่งเก่งต้องยอมรับว่าเก่ง ไม่มีความรู้อะไรทางนี้เลยไม่มีความรู้อะไรแม้แต่น้อยเลยปาริจิตเขียนยังไงก็ยังเขียนไม่ถูกเนี่ยนะ แต่มาบอกว่านี่ไอ้นี่จะเสร็จไอ้นั่นจะเสร็จไอ้นี่ต้องวาด เก่งกว่าภูมิสถาปนิกจะต้องทำ เป็นสวนเป็นวงอันนี้แล้วก็มีเลข81ตัวโอ้โห เก่งจังเลย เก่งจังเลย ก็ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาคิดยังไงนะคะแต่จะเห็นว่าในคลิปเนี่ยขนาดยทบด้วยกันเองพวกยูทูบเบอร์ข้างไข่ข้างแคมยังเฮ้ยได้เหรอเขาก็พยายามท้วงติงอยู่นะ แต่ก็ไม่มีใครกล้าพูดอะไรมากก็ต้องทำ คืออยากได้8 นาทีไงก็ต้องอหอหมกให้พูดให้เสร็จ ก็ยอมกันไปเห็นแล้วก็ตลกอ่ะคือจริงๆมันเหมือนกับว่าทุกคนก็รู้อยู่ว่าไอ้สองผัวเมียเนี่ยมันเป็นยังไง แต่ว่าอยู่กับมันอวยมันแล้วได้เงินก็อวยไปเหอะยอมให้มันดูบ้าๆบอๆไปเหอะไอ้เงินที่มันเอามาซื้อข้าวซื้อของกองเทกองทิ้ง ตกเหี้ยเรี่ยราดนี่ก็เงิน FC ไม่ใช่เงินกู FC หน้าโง่จ่ายมาให้ช่างมันสิมันจะเอาไปใช้อะไรยังไงก็เรื่องของมัน นี่ ต้องทุกคนจะให้มางานจะต้องให้ใส่เสื้อ ยูทูบเบอร์พวกนั้นนะเขาไม่ได้ซื้อเสื้อเองอ่ะก็จะมีพวก FC นั่นแหละซื้อให้ เพราะฉะนั้นทำอะไรขึ้นมาก็เดือดร้อน FC เหมือนกัน เหมือนกับที่ช่องค่อยบอกเจ้าแล้วเนี่ยไปด่าลีอาว่าจัดโปรมาให้เดือดร้อน FC แต่ลีอาเวลาเขาจัดโปรทำบุญเนี่ยมันเป็นทำบุญของส่วนกลางทำให้โรงเรียนหรือทำให้วัดอันนั้นเขาทำให้ส่วนกลางจริงๆ ไม่ได้มาทำบุญอยู่ในนาดงดอก นะ เพราะฉะนั้นใครกันแน่บริษัทไหนกันแน่ ที่เอาเปรียบ FC ผลักภาระให้ FC อยากได้นู่นอยากได้นี่อยากซื้อ หินซื้อมากองนั่นคงจะเป็น FC จ่ายให้อีกแหละคงไปบอก FC ว่าแหมอยากจะทำสวนญี่ปุ่นท่านั้นท่านี้แต่จริงๆก็คือเอามาไว้ก่อสร้างจะได้ไม่ต้องควักเงินซื้อเอง อีกหน่อยก็อาจจะบอกว่าเดี๋ยวจะทำสวนแล้วก็ปูทางด้วยปูนซีเมนต์เอ้านี่ เดี๋ยวก็จะมี FC ซื้อปูนให้อีกใช่ไหม <laughs> เขาเก่งอ่ะต้องยอมรับว่าเก่ง ควักกระเป๋าคนเก่งมากเลย เยี่ยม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 อันนี้ยอมรับอันนี้ยอมรับ แต่ขอทานเก่งอะนะ มันไม่ได้ทำให้เงิน รวยขึ้นหรือมีเงินคงอยู่หรอกตัวอย่างที่ผ่านมาที่บ้านไม่มีฝาคุณก็คงจะพอจะรู้แล้วล่ะเพราะพวกคุณก็หากินกันเก่งอยู่นี่ ลูกยังบอกเลยตีสี่ตื่นขึ้นมาตื่นเพราะว่าเสียงสับไก่ของพ่อกับแม่ก็ยังขยันขันแข็งทำมาหากินทำทุกอย่าง แต่ไม่มีเงินเหลือเอาเงินไปไหนหมด ช่วยบอกหน่อยสิเอาเงินไปไหนหมด ไปสุรุ่ยสุร่ายตรงไหนหมด ซื้อรถจักรยานยนต์ที่ขี่ไม่ได้แต่ดูแล้วมันโก้หลานซื้อต่อมาจากใครล่ะเห็นเขาบอกว่าซื้อต่อมาจากช่างตั้ม เอามาจอดทิ้งไว้ให้ยากขึ้นคลุ้มอย่างนั้นอ่ะ ใช่ไหม อะไรที่มันดูโก้หลานก็จะไปซื้อมาประดับให้มันดูว่าตัวเองดี จะได้ใช้ประโยชน์หรือเปล่าก็ไม่รู้หรอก แต่ต้องให้มีทัดเทียมต้องให้มีเป็นหน้าเป็นตาเขาใช่ปะ เงินมันหมดไปกับอย่างนี้หรือเปล่า แล้วเงินปาริจิต800,000หมดไปทางไหน บอกได้ไหม กระซิบก็ได้ บอกได้ไหมแตน เงินปาริจิตอีก800,000น่ะ หายไปไหน